วิธีการเชื่อมต่อ Pro หก นะคะ ทำตามนี้เลยนะคะนำหูฟังออกจากกล่องเคสค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เปิดบลูทูธที่อุปกรณ์ค่ะ รุ่นนี้จะขึ้นเป็นชื่อ TWS นะคะ ให้กดเชื่อมต่อเลยค่ะ ก่อนที่เราจะสอนวิธีการใช้ทัชสกรีนนะคะ ถ้าเราจะทัชสกรีนต้องทัชสกรีนบริเวณนี้เท่านั้นนะคะ เป็นบริเวณวงรีนี้ แล้วก็เป็นจุดที่ถ้าเกิดว่าเราเซตหูฟังเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ควรไปโดนเลยเพราะอาจจะทำให้หูฟังเนี่ยหลุดการเชื่อมต่อได้นะคะ ที่การหยุดหรือเล่นเพลงนะคะ ให้สัมผัสบริเวณนี้หนึ่งครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าต้องการเล่นต่อนะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าต้องการเพิ่มเสียงหรือลดเสียงนะคะ นี้ด้านขวานะคะ จะเป็นการลดเสียงค่ะ ให้แตะสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า อันนี้เป็นด้านขวานะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายค่ะ อันนี้เป็นด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเสียงนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่นะคะ สำหรับใครที่ต้องการเลื่อนนะคะ เลื่อนวิดีโอนะ แล้วต้องการสัมผัสผ่านหูฟังนะ อันนี้เป็นข้างขวาค่ะ ข้างขวาเนี่ยจะเล่นวิดีโอก่อนหน้านะคะ โดยการสัมผัสสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ข้างขวานะคะ ข้างซ้ายนะคะ จะเป็นการเล่นวิดีโอถัดไปนะคะ กดสองครั้งแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง วิธีการเรียกผู้ช่วยนะคะ หรือว่า Siri นะคะ ให้กดค้างแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ได้หูฟังไปแล้วนะคะ หูฟังดังข้างเดียวนะคะ หรือว่าเชื่อมต่อไม่สำเร็จ เชื่อมต่อไม่ติดนะคะ ให้ทำตามวิธีนี้เลยนะคะ อาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยไปโดนตัวหูฟังนะคะ แล้วก็ปิดหูฟังโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวเราทำตามวิธีแก้ดังนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นำหูฟังทั้งสองข้างนะคะ มากดบริเวณที่เป็นวงรีนะคะ กดบริเวณที่เป็นรีตรงก้านหูฟังนะคะ ตรงนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ กดค้างไว้ ห้าถึงหก วินาทีค่ะ ให้ไฟกระพริบนะคะ นั่นก็คือหูฟังเนี่ยได้ทำการเปิดเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็เชื่อมต่อหูฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าของใครที่เชื่อมต่อไว้แล้วเนี่ยหูฟังก็จะติดโดยอัตโนมัติค่ะ สำหรับวิธีการเก็บหูฟังนะคะ นำตัวเคสออกมาเปิดฝาแบบนี้นะคะ เอาหูฟังเสียบเข้าไปในช่องของตัวหูฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียบเข้าไปถูกอะค่ะ หูฟังก็จะชาร์จ แล้วก็จะขึ้นไฟสีฟ้าแบบนี้นะคะ ต้องขึ้นไฟสีฟ้าแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ ถึงจะเป็นการชาร์จหูฟังนะคะ